Among Us.
ผมสงสัยพี่คิดว่าอาจเป็นนักล่าค่าหัวครับ
จริงๆนะ
เพราะว่า
Among Us.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Super Sus อีกเช่นเคยนะครับผมเมื่อกี้โคตรหัวร้อนเมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งอะ อุตส่าห์แบบว่าพูดซะดิบดีเลยแม่งได้เป็นลูกเรือท่านผู้ชมเออตอนนี้ผมจะมาเล่น ไอ้นี่นะ คลิปเนี่ยผมจะมาเล่นนักล่าค่าหัวเป็นฝ่าย Impostor เป็นฝ่ายตัวแฝงอีกเช่นเคยแต่ว่า จะได้เป็นไหม พออัดคลิปแล้วมันไม่ค่อยจะได้เป็นกันหรอกนะท่านผู้ชมจะเอาการ์ดอะไรไปอะ พออัดอัดคลิปปุ๊บบัฟดวงลดเลย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ มันไม่ได้เป็นเลยจริงๆ skill มันก็ตามนี้นะท่านผู้ชม มันจะมีเป้าหมายมาให้เราฆ่า พอเราฆ่าเสร็จแล้วใช่ปะ มันก็จะ cooldown แค่สามวินะถ้าเราฆ่าเป้าหมายอะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เป้าหมายของเราอะ cooldown ก็จะสี่สิบวินะก็จะนานหน่อยนะเออ แบบว่าเหมือนยังไงอะ เหมือนยังไงวะอธิบายไม่ถูกอะก็ตามนี้ตามที่ skill มันบอกนะแล้วกูขอเถอะนะ จี เอ็ม ถ้ามึงยังเล่นตลกกับกูอยู่อีกนะไอ้สัตว์กูจะเลิกเล่นเกมนี้แล้ว เออต้องอย่างนี้ดิครับผมเย่ แต่จะเล่นชนะหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อ่าท่านผู้ชม มันจะมีเป้าหมายมาให้เราฆ่านะก็ตามนี้ ผมจะทำการปิดโรงอาหารก่อนนะท่านผู้ชม แล้วผมก็จะทำการปิดไฟต่อนะ อ่าผมปิดไฟละ โอ้ยวิศวะมันซ่อมมาดิไม่งั้นผมฆ่าแล้วเมื่อกี้ เสียดายวิศวะซ่อมก่อนนะ ใช้ได้ใช้ skill ได้เปลืองมากวิศวะ สีน้ำตาลน่าจะวางเพลิงนะ แต่ผมค่อยฆ่าเขา ผมต้องฆ่าเป้าหมายผมก่อนนะ สีน้ำเงินน่าจะฆ่านะผมว่า โอเคตอนนี้เป้าหมายผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามิดละ เรียบร้อย เดี๋ยว cooldown เราจะเร็วมากเลยนะเห็นไหม เห็นปะ
สวยพี่สวย
หลุนหลุนนะ cooldown อะหลุนหลุนนะ มันได้จะเจอศพแล้ววะสีชมพูอะเห็นเห็นเห็นเดินมานี่ละ
ผมทำ quest อยู่กับสีส้มอยู่ที่ห้องควบคุมห้องรูดบัตร
ผม quest อยู่ที่ห้องยิงครับกำลังทำ quest ยิงอยู่ แล้วก็กด report
ก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ ยืนยันสีแดงกับสีส้มได้ครับ
ผมไม่มีอะไรพูดเลยอะ
อืมผมสงสัยว่าสีม่วงอาจเป็นนักล่าค่าหัวครับเพราะว่า
จริงๆนะ
นักล่าค่าหัว กว่าที่จะปลดล็อกได้ก็
มี มีนักสืบวิศวะนะ
ต้องมีผู้สงสัยแล้วก็ผมดูจากเครื่องแต่งกายก็ผมคิดว่าสีม่วงอาจเป็นนักล่าค่าหัวก็ได้ผมสันนิษฐานนะว่าเขาอาจเป็น
เกมนี้ ผมไม่ได้ยินนะเมื่อกี้ เขาพูดอะไรอะ
ข้ามแล้วกันนะครับไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่านักล่าค่าหัวมันต้องเติมเอาอะ
ได้เพราะว่าสิ่ง ผมผม กำลังส่งสัญญาณที่
เดี๋ยวนะ
ห้องใกล้ใกล้ยิงปืนและผมก็ไปทำ quest ที่ยิงปืนต่อ ผมโหวตข้ามครับ
ครับผม ผมก็โหวตข้ามครับ <laughs> สีชมพูโหวตสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินโหวตสีขาว สีน้ำเงินเป็นตัวแฝง เป็นพวกเดียวกับเรานะ โอเคทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีใครสงสัยเรานะ เอ้า เอ้า ผมจะเอาทำไมวะ ผมปิดเองนี่หว่า เริ่มไปแล้วสมอง <laughs> ผมปิดเองนี่หว่า ผมจะเอาทำไมวะ เออ งงว่ะ โอ้โห เลือกปิดถูกอันด้วยเพื่อน เราจะปิดไฟซะหน่อยนายมาปิดอันนี้ทำไมเนี่ย นายอย่าฆ่านะ ถ้านายฆ่านี่ทำเสียเลยนะ สีเหลืองนี่ถ้าฆ่านี่คือ เอ้ยไม่ใช่ สีน้ำเงินนี่ถ้าฆ่านี่คือรู้หมดเลยนะเมื่อกี้ ดีนะที่เขายังไม่ฆ่า ผมอยากจะปิดไฟแล้ว ฆ่าหลุนๆมากเลยจริงๆนะ ปิดไฟเฮ้ย เย่ โอ้ยสีชมพูอยู่ ท่านผู้ชม ยังฆ่าไม่ได้นะ แกล้งปิดก่อนแบบว่า เอ้ย สีชมพูจะฆ่าสีส้มมันนะ ผมว่าฆ่าเป้าหมายน่าจะดีกว่าถ้าที่มาฆ่าคนปกติอย่างนี้นะ เพราะว่า cooldown มันจะนานไง
แตกสวยพี่สวย
โอเค เป้าหมายผมต่อไปก็ เดี๋ยวผมปิดประตูขังไอ้นี่เออสวย
แตก สวยพี่สวย
โอ้ my god
เกมไวครับ เรียบร้อยชิวชิว
โอ้ว่าเร็ว สันนิษฐานไม่คลาดเคลื่อน
ชิวครับท่านผู้ชม เออ ชิวอยู่นะ ตานี้
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
คลิปนี้ค่อนข้างไวนะหกนาที คือตัวนี้มันค่อนข้างเก่งเลยอะผมมองว่าค่อนข้างเก่งเลยนะ
อืมคน killer นี่นะมาเล่นด้วยกัน
นักล่าค่าหัวเนี่ย
อือหือ
เออ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เล่นด้วยกัน แต่ขอโทษครับขอโทษ
อ่าท่านผู้ชม เออ คลิปนี้มาไวไปไวมากเลยนะ ผมค่อนข้างที่จะภูมิใจมากเลยนะ ที่ผมเล่นฆาตกรชนะ นะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะคลิปไหนก็กดติดตามกันด้วยนะผม ไม่ว่าจะเกมนี้หรือเกมไหนๆก็กดติดตามผมด้วยนะครับท่านผู้ชม เออ ผมจะทำคลิปแบบว่า สุดความสามารถแล้วนะท่านผู้ชม อ่ะ ตามนี้นะ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้า